เปิดยังไงนะข้าพเจ้าก็ยังไม่
โอ้ยน้องทำซะ
เป็น YouTube
พี่ทีมงานครับ
แล้วพี่น้ำตาจะไหล มีปะ
ยังไงอ่ะ
พี่ทีมงาน
มีใช่ไหม
ไม่มีของพี่เป็นรูปเมย์อยู่แล้ว
ผมขอ ผมลืมหูฟังไว้ใน ห้องแต่งตัว
เอ้า
นี่
ครับพี่
อ๋ออยู่ background อ่ะ
มี
รบกวนเอาให้
ในเครื่อง
เนี่ยนะ
หน่อยได้ไหม
ด้วย
มันตั้งให้พี่อย่างนี้เลย
ครับ
<laughs> มีด้วยเออนี่
น่ารัก อ๋อมันเอาไปเล่นไหนนี่เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวดูดิ
เอาของเบนซ์ก่อนไหม
<laughs>
เอาไปกี่รูปรูปเดียวบอก
นี่ของเบนซ์
ลืมไงอยากให้เขามาเลยเขาลืมไม่มี
เออรูปเดียวเอ้าไม่มีนี่
รบกวนหน่อยได้ไหมครับพี่
อ้าวทำไมไม่มีอ่ะ
อ๋อมันไม่ได้ถ่ายเล่นแต่ว่ามันคงแบบเข้ามา background แล้วก็กดถ่ายมั้งรูปเดียวโอ้
อ๋อ ของแพนนี่เป็นอัลบั้ม ได้ไหมพี่ ได้ปะ
เบนได้ยินไหมเนี่ยอยู่ไหนเนี่ยหรือ
ไม่มีอยู่ในห้องน้ำพี่ไม่ต้องฟังหรอก
เบนหูฟัง ยืมเบนก่อนได้ไหม
ไม่พี่รู้ว่านี้ของอะไร
เบน เฮ้ยมันได้ยินไหมเนี่ย
ของอะไร บอกน้องหน่อยสิ
ของพี่อ่านชื่อไม่ถูกอ่ะแต่พี่รู้ว่าเห็นบ่อยนี่ลองเสียบดิ ขอลองฟังหน่อย
โอ้ยอยากได้
พี่ทีมงานครับ
มันขอสีเหลืองนะ
รบกวนเอาให้หน่อยสิครับ
ทำไมมันดังข้างเดียวอ่ะ อ๋อได้แล้ว ขอท่อนเมื่อกี้หน่อย
ไม่มีหูฟังต่อครับ
เรียนเข้าไปลูก
ได้ยินอยู่ไหม
ฮะ
ได้ยินอยู่ไหม
ไม่ได้ยิน
ได้ขอฟังขอใจนะ
ฟังไม่ออกว่ะอ่ะเอาไป
โอ้นี่เราจับของราคาเป็นหมื่นอยู่เนี่ย
โอ้โหแพลวโอ้ย
โอ้ยยังเร็วแล้ว
อุ้ยพี่เรา sensitive กับเรื่องของแพงมากจริงๆ
อิจฉา
พี่ก็พอกันแหละ จะไม่ค่อยกล้าให้ดวงตาอะไร โอ้โหแพลวเดี๋ยวแพลวแอคแบบอลังมากเปิดเพลงเอา
อยากได้ใช่ไหมล่ะแหมทำหน้าขนาดเนี้ย
มันดัง
พี่ฟังแล้ว
มันดังไม่ตัวอยู่ดีมันก็ขึ้นมาไงอะตกใจ
แพลว หน้าดูแบบ
overacting มาก
แต่มันเท่ตรงไปไหนมันไม่มีสายไงมันไม่มีสายแบบรำคาญเนี่ย
เราเพิ่งเล่นละครเวทีมา
เบนหูฟังเบนไม่ค่อยดีเหรอ
เป็นดีเจไงแพลวดีเจ
ใช่ใช่
เบน
ดีเจอะไรนะ
หูฟังเบนไม่ค่อยดีเหรอ
โซดา
ฮะ
หูฟังไม่ค่อยดีเหรอ
เออมันเสียข้างหนึ่งใช่ไหมมันต้องหมุน
ให้หมุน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 แจ็คก็ได้
ของบอสเป็นเหรอ
มันเป็นปกติมันเป็น
ไม่เป็นของเราไม่ค่อยได้ใช้ไม่เป็นหรอก
อ้าวพี่ไม่เป็นเหรอพี่บอกว่าดีข้างเดียว
ไม่
อยากได้
ทีวิกแดนเราได้เบสโชว์ไม่เห็นมีของ
<laughs>
แต่ว่าได้ของจากคุณเจด้าก็โอเคแล้วป่ะ
เออใช่พี่
เพลงเหมือนเพลงละครเวทีอะเพลงพี่อะ
วงเป็นบิ๊กแบนด์ใช่ไหม
โบ๊ทไปป่ะ เรา
ตื่น
ของ
ใช้
เต้นจังเลย
เราเหรอ ใช้ไปก่อนดิ
โอเวอร์เจอร์คืออะไรอ่ะ
แต่ว่ามันต้องใช้วีคนี้อ่ะ
โอเวอร์เจอร์แปลว่าอะไรอ่ะ
รู้แต่ว่า
แต่ตอนนี้ยังไม่ใช้ใช้ไปก่อน
พี่
ของเราโอ้โหเบน
อ๋อ
ของเราลืมไม่ห้องแต่งตัวพี่เราจะเก็บไว้ให้ตัว
วงเพลงคาราบาว
ลืมอีกแล้วเหรอ นี่จะฟังเลยป่ะเรายังไม่ได้ฟังของเราเลย
ดูสิ
ลองให้ ฟังก่อนแป๊บ
Change the way you สายยังสวยอ่ะเอาดี
หอยเบนไม่ดีอ่ะมันจะพัง
พี่ดู ดีอ่ะ
พี่เอาให้หน่อยได้ไหมครับ
วีคหน้าคนได้เบสโชว์จะได้จักรยานเสือหมอบ อ๋อ
มันทำได้ทำไมวะ
เพลงธีมจบก็ต่อด้วย เพลงโชว์ต่อเลย
มันต่อกันเหรอ?